สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องโหราหลับตาดูโดยดร.ดวงโหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ปั๊บแม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่าเป็นการทำนายแบบ General Reading โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับ อุปนิสัยของชาวลัคนาราศีธนู อิทธิพลของดวงดาวของชาวราศีธนูเกาะกลุ่มเป็นรูปร่างคล้ายคนถือธนู เป็นสัญลักษณ์ของคนมองการไกล ยิ่งเป็นธาตุไฟด้วยแล้วจะลุกโชนด้วยพลัง และมันสมองชาวราศีธนูเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีนิสัยดื้อดึงห้ามอะไรไม่ค่อยฟัง มีพลังและความคิดที่เป็นผู้นำ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวราศีธนูสามารถสร้างฐานะได้ด้วยตนเอง เป็นราศีที่ชอบความมีชื่อเสียงและเกียรติยศ อุปนิสัยโดยทั่วไปไม่ชอบการหยุดนิ่งอยู่กับที่ รู้เห็นอะไรมักตื่นเต้นจนเกินเหตุ ชอบคิดหรือพูดเกินความจริง เป็นคนโชคดีในด้านการเงิน ชาวราศีนี้มักอารมณ์ดี ใจร้อนคิดเร็ว ทำอะไรรวดเร็ว ไม่ชอบการรอคอย มองดูภายนอกเป็นคนสุภาพเรียบร้อย ชาวราศีนี้มักจะประสบกับความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงาน เขาชอบที่จะสร้างคุณงามความดี หาความรู้เพิ่มเติมให้แก่ชีวิต รักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจ หากอยู่นิ่งกับที่นานๆชีวิตจะไม่ประสบกับความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และหน้าที่การงาน เหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับการติดต่อและเดินทางไกล จะทำให้ประสบกับความสำเร็จในชีวิตได้ดี ชาวราศีนี้หากสนใจอะไรขึ้นมาแล้วก็เขาจะศึกษาหาความรู้หาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้น จนเข้าใจและมักจะมีโชคเกี่ยวกับการเดินทางไกลอยู่เสมอๆ มีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ชาวราศีนี้ชอบวางโครงการชีวิตในอนาคตชอบคิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ชาวราศีนี้มีธรรมชาติในการเคลื่อนไหว ชอบคิดชอบพูดและชอบวางแผนด้วยสติปัญญา อันเฉลียวฉลาดรอบคอบมีเป้าหมายไม่รวนเร เป็นคนที่มีคุณธรรมในจิตใจสูง มีความรู้ จนกลายเป็นผู้สอนผู้ให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาชีวิตให้แก่ผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง แต่ความเป็นอยู่ของตัวคุณเองนั้น กลับไม่เอาไหนเลย ชาวราศีธนูรักความก้าวหน้าคิดการไกลที่เป็นแบบแผนอย่างมีระเบียบ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโหราหลับตาดู โดยดร.ดวงโหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ปั๊บ แม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ